วันนี้พวกเราจะไปเยี่ยมบ้านคุณปู่กับคุณย่าของน้องสะใภ้รองเช้าเกิน
ตื่น
พี่กล้วยกับโจเซฟก็เลยของีบในรถสักหน่อย เราเอารถไปสองคัน มีพ่อปู่แม่ย่าคุณยายแล้วก็ญาติๆของน้องสะใภ้รองไปด้วย เราจะไปที่จังหวัดบิเลจิกเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับจังหวัดบูซาของเรา เดินทางสองชั่วโมงกว่าก็จะถึงสถานที่นัดพบตรงจุดนี้ พอมาถึงพ่อปู่ก็ทักทายกับคุณพ่อของน้องสะใภ้รองก่อนเลย การทักทายสวัสดีของคนตุรกีก็จะเป็นแบบนี้นะคะกอดแล้วก็เอาแก้มแตะกันถือเป็นการทักทายเบื้องต้นตามมาตรฐานทั่วไป แต่ถ้าเป็นเด็กทักทายผู้ใหญ่ก็ต้องเอามือของผู้ใหญ่มาจุบด้วย แล้วก็แตะที่หน้าผากหนึ่งครั้ง แต่ก่อนที่เราจะไปที่บ้านของคุณปู่คุณย่าของน้องสะใภ้รอง เราก็จะแวะมาเที่ยวสถานที่สำคัญของที่นี่ก่อน เพราะเป็นทางผ่านอยู่แล้ว คุณพ่อของน้องสะใภ้รองน่ะเก็บ plan เอาไว้ค่ะว่าอยากจะพาพวกเรามาเที่ยวสักสองที่ก่อน ก็ตามสไตล์ผู้สูงวัย สถานที่ที่อยากจะไป ก็คงไม่พ้นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งที่เนี่ยก็คือสุสานของบุคคลสำคัญ ตั้งแต่สมัยก่อนยุคออตโตมัน มีทหารตัวเป็นๆเฝ้าสุสานด้วย
อุ๊ย
พี่ทหารเท่จังน่ะข้างในสุสานก็จะมีการตกแต่งสไตล์หรูหราอลังการแบบนี้เลย สวยมาก ข้างในนี้เป็นสุสานบิดาของกษัตริย์ออตโตมัน หรือว่าสุลต่านแห่งออตโตมันนั่นแหละค่ะ ส่วนบริเวณด้านนอกก็จะมีหลุมศพของภรรยา ลูกๆ แล้วก็ทหารคนสนิทของท่านด้วยพ่อปู่กับแม่ย่าของกล้วยก็เพิ่งเคยจะมาที่นี่เป็นครั้งแรก ก็เลยพากันตื่นเต้นกันใหญ่ ดูสิ ถ่ายรูปสวีทหวานแหววกันสองคนไม่แคร์สายตาลูกๆเลย นี่เป็นองุ่นจากบ้านคุณปู่คุณย่าของน้องสะใภ้รองค่ะ คุณพ่อของน้องสะใภ้รองนะแกเอามาให้พวกเรากินรองท้องระหว่างเดินเที่ยวด้วยหืมหวานอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนทางนี้ก็คือร้านขายของที่ระลึกที่มีขายเหมือนแหล่งท่องเที่ยวทั่วไป พวกของเบ็ดเตล็ด กรอบรูป นาฬิกา กระเป๋า ของใช้ของตกแต่งบ้าน แต่ที่พิเศษสำหรับที่นี่ก็คือ จะมีสินค้าเกี่ยวกับการรบการทหาร ในสมัยก่อนยุคออตโตมัน ดูสิคะมีทั้งขวาน มีทั้งดาบ หมวก ชุดเสื้อผ้า ที่ทหารนักรบสมัยโบราณเขาใช้กัน ทุกคนน่าจะเคยดูซีรีส์จีนย้อนยุคสมัยโบราณ เวลาออกรบแล้วจะมีกลุ่มคนเถื่อนที่ใส่ชุดหนังสัตว์เหมือนพี่ทหารในสุสานนะคะ แล้วกลุ่มคนพวกนี้ก็จะชอบมาสู้รบกับทหารจีน นั่นล่ะค่ะคือชาวเติร์กซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวตุรกีในปัจจุบัน โจเซฟ โชว์ฟันขวานซิอย่าให้เสียชื่อบรรพบุรุษชาวเติร์กนะ ไม่ได้เลย น้องคนรองก็ทำด้วยสิ เออ น้องคนรองทำเข้าท่าพ่อปู่ก็เอากับเขาด้วยอุ๊ย ไม่ใช่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาดูของที่ระลึกชิ้นอื่นๆบานาน่าได้กระเป๋าสะพายข้างน่ารักมาหนึ่งใบ ส่วนกระเป๋าใบสีแดงเนี่ยของคุณยายค่ะ โจเซฟได้ของเล่นเป็นลูกดอกปาเป้า ต่อไปเราจะมาดูโชว์การเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะของทหารยามที่คอยเฝ้าสุสาน ซึ่งการเปลี่ยนกะของทหารนี่แหละที่เป็นโชว์ไฮไลท์ของที่นี่ ทุกคนที่มาเที่ยวก็ต่างมารอชมพี่ทหารสุดหล่อกันทั้งนั้น รวมถึงบานาน่าด้วย ว้าว บานาน่าชอบโชว์นี้ที่สุด